ถ้าหากได้เกิดใหม่ในชาติหน้า ฉัน อยากเป็นนกจังเลย โยน่าล่ะ
หากว่าเธอเป็นนก ฉันก็จะ เป็นผู้กอบกู้เอลเดีย โอเคครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสวัสดีสำหรับทุกๆคนที่เข้ามาดูเลยนะครับมาวันนี้ก็กลับมากับเกมกันดั้มอีกแล้วเนาะเกมกันดั้มเกมประจำช่องเรานะครับผมเนาะในวันนี้กันดั้มที่ผมจะทำตัวนี้เป็นตัวที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนาะถ้าจากที่ไลฟ์ที่ผมนี้ไปก็ค่อนข้างที่จะเห่อตัวนี้พอสมควรเลยนะนะ ถึงขั้นที่ว่าร้องเพลงประจำประจำนี้ของมันเลยเนาะ มา ก็คงเดาได้ไม่ยากเพราะตัวนี้ ผม อ่ะผมต้องพูดไว้ก่อนว่าตัวแรกของมันอ่ะผมตั้งใจจะทำแล้วเว้ย แต่ว่า ถ้า ถ้าไม่ได้ทำอ่ะก็คือผมหมด passion กับตัวของมันไปเว้ยคืออย่างนี้ผมอัดอัดเกมมาแล้วแต่ชั่วโมงกว่าเลยเว้ยสำหรับไอตัวนั้นอ่ะ แต่กูลืมเปิดไมค์ ใช่แล้วก็เลยหมด passion กับตัวนั้นไปเลยแล้วก็ไปเล่นในไลฟ์แทน ใช่ครับผมอ่ะวันนี้เรามาต่อกันเลยก็คือตัวนี้ครับผมตัวของ Narrative Gundam นั่นเองเย่ อ่าก็คือวันนี้จะมาเล่น Narrative นั่นเองนะครับผม Narrative ร่าง สี่ แพ็คเนาะเออสี่แพ็ค เหมือนเดิมครับผมเนาะสำหรับตัวของ Narrative Gundam เนาะก็จะมาในรูปทรงที่แบบง่ายๆอย่างนี้เลยรอบตัวก็จะเป็น Psycho Frame สีแดงมาเลยไม่แน่ใจว่า Psycho Frame นี้เอามาจากตัวของยูนิคอร์นหรือเปล่าเนาะ สำหรับใครที่รู้ก็สามารถเม้นได้นะครับผมเพราะว่า สำหรับในเนื้อเรื่องเนาะผมก็ค่อนข้างที่จะลืมไปแล้วแหละเพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ใส่ใจอะไรตรงรายละเอียดตัวหุ่นมากเท่าไหร่ เนาะแต่ว่า จะไม่แน่ใจว่าตัวของ Psycho Frame นี้เป็นแบบของยูนิคอร์นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมเนาะ แล้วในคนขับก็คือตัวของโยนาบัสเตอร์คนเดิมนั่นแหละครับมามาดูดีไซน์ของตัวของ Narrative Gundam ซี แพ็ค กันหน่อยตัวของ ซี แพ็ค นะครับผม ก็จะมี มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กลงเนาะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กลงแต่ว่าเอามาใส่ตัวของ Psycho Frame เข้าไปแทนเนาะเพื่อปรับให้ว่า Psycho Frame มันสามารถทำงานกับตัวของ Narrative ได้ซึ่งมันเข้าด้วยกันอย่างดี โดยตัวนี้ผมค่อนข้างค่อนข้างเรียกได้ว่าไม่ชอบเลยก็คือตรงส่วนแขนกับส่วนของต้นขาเนาะ ที่ว่ามันไม่มีกรอบไม่มีกรอบมาใส่ตรงแขนอะไรพวกนี้ให้มันแบบว่าดูดูแข็งแรงขึ้นอันนี้เล่นโล่งแบบนี้เลย ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบเหมือนกันแต่ว่า ถ้าอ้างถ้าอิงจากในซีรีส์มันบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ไม่ใช่อะไรหรอกเออและตรงกลางเนาะตรงกลางจะมี cockpit ที่เป็นแบบแยกเป็น เออเป็นเครื่องบินเครื่องบินเล็กๆอยู่นะครับผม มาทานอะไรที่มีอะไรบ้างเอ่ยเฮ้ยไหนไหนขอดูนี้หน่อยอันนี้ผมไม่เคยดูอันนี้ผมไม่เคยดูอันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ อ่า Narrative ที่แบบปรับขั้นนั่นเองนะครับผม เนาะไอ้พวกตรงนี้ Narrative ถ้าปรับขั้นอ่ะถ้าเก่งสุดเลยของ Narrative จะมาอยู่ที่แบบปรับจนถึงขั้นขั้นสูงสุดเนาะ ก็จะมีท่าพิเศษที่แบบว่า Narrative เมื่อถูกทำลายตัวของ Narrative เนาะจะกลายเป็น Psycho Frame จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับผม อันนี้เท่าที่เคยเห็นเห็นคนที่เขาเล่นเนาะก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแบบอันนี้เลย ใช่ แล้วก็จะมีเลือดเพิ่มขึ้นมาสักหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมั้ง เราไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะมี skill เพิ่มหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งได้ Narrative มาเมื่อเมื่อกี้นี้เลย แล้วก็มาเล่นเลยนะครับผม อ่า เป็นท่านี้แล้วกัน มาเรามาดู combo ดีกว่า สำหรับตัวนี้เนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงเยอะเท่ากับตัวของ A A Pack กับ B Pack นะ จริงๆเลยมันแทบไม่มีอะไรให้พูดเลย เป็นตัวที่ค่อนข้างเล่นง่ายเลยสำหรับตัวของ Narrative นะ มาเรามาดูท่าฟันปกติดีกว่า ฟันปกติ นี่ beam มันยาว มัน beam มันยาว ยาวเกินหรือเปล่า รู้สึก beam มันยาวอย่างเงี้ยไม่รู้แฮะ ไปทางขวา ปั๊บ โอ้โห กล่องบัง ไม่เห็น เอาไหม อืม เป็นแบบนี้ครับผมมา แล้วมาดูในท่าของท่า skill ที่หนึ่งก่อนนะ skill ที่หนึ่งก็จะมีการยิง missile จากใต้โล่เนาะ แต่ในซีรีส์ไม่ได้ใช้นะ เออ แล้วก็การยิง การยิง อ้าว นี่นี่ การยิงถอยหลังนั่นเองนะครับผม ยิงตัวของไอ ไอ Assault Rifle เนาะ ที่อยู่ตรงหูหูกันดั้มมันอะเออ มา มาดู combo ดีกว่า เออ เป็นการยิง missile จากใต้โล่เนาะ เนี่ยครับผม เนี่ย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 จะเห็นได้ว่ามันจะเหมือนจะมี missile อยู่ด้านใต้นี้ แต่ตัวของโยนาไม่ได้ใช้ <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกัน มาดูในท่าต่อไปครับผม
確認機が接近中。
อ่า
警戒してください。
ในส่วนของ beam จะมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดนัดนะครับผม ส่วน combo ก็เหมือนเดิมครับผม แค่นี้เอง มาช่างมัน มาแล้วมาดูในส่วนของ skill ที่สองดีกว่า skill ที่สองนะครับผม จะมีอยู่สอง สอง สองท่านั่นเองเหมือนเดิมเลย ถ้าเป็นด้านหลังนะครับผม จะเป็นการ จะเป็นการใช้ เอ่อ การปล่อยคลื่นพลังมากกว่าเนาะ เป็นการปล่อยสนามแม่เหล็กมาครอบคลุมตัวของ Narrative กันดั้มเนาะ กัน beam ได้ กัน beam ได้ และในส่วนของท่าปกติก็จะเป็นการยิง beam ใหญ่ออกจากโล่นั่นเองครับผม แค่นี้แหละ มาเรามาดูในท่าไม่ตายกันดีกว่า บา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 โยนา I can buy in the we the buy I for me every มาดา อ่า เราไปไฟเลยดีกว่า มานี้เราไปไฟในแรงเลยดีกว่าเนาะ นี่ขอจัดทีมหน่อยปั๊บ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  นี่นี่ เล่นในแรง เอา เอาเป็นตัวไฮเปอร์เลียน อ่า แล้วก็ตัวของ บอดูบาโทสโต เลือกมาโยนชัดๆ ใช่ ตัวของซีไทยเนาะ ผมเพิ่ง เพิ่ง เพิ่งเปิดได้เมื่อกี้นี้เลย แล้วก็มา มา cast เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก ไม่รู้สิ ผมไม่เคย ผมไม่เคยปั้นตัวของนาราทีฟอะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเก่งจริงหรือเปล่า แต่ว่าเห็นหลายๆคนเล่นเนาะ ก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้แย่สำหรับตัวของนาราทีฟอะ ถือว่าเอามาพลิกเกมได้เลย แต่ว่าต้องใช้เขาเรียกว่าจังหวะปาฏิหาริย์หน่อย อย่างผมตอนนี้เหมือน เหมือนเครื่องของผมเนาะ เพราะว่าไม่รู้ ไม่รู้สิ เพราะระบบของเออัดหน้าจอของเกมอะ ไม่เป็นอะไรไม่รู้เว้ย ไม่ ถ้าจะกดไอ้ตรงป้องกันอะ แม่งเสือกกดไม่ได้ แม่งเป็นเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ งงจริงๆเลย โยนาบัสเตอร์ นาราทีฟกันดั้ม
新たな敵部隊が接近中。
อิกิมาส นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยดีโอดีโอเจอดีโอ ไปม จัดการอีกหุ่นสหพันธ์แป๊บ เออ ไม่ได้ ป๊อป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 เอออย่างน้อยอย่างน้อยเมื่อกี้ก็ อย่างน้อยเมื่อกี้ก็สามารถหลบได้เนาะโคตร missile จากไอหุ่น หุ่นสหพันธ์เก่านี่ ไอหุ่นกระหลงโป้งเอ้ย โลแตก แหลกโตโลแตก ปั๊บปั๊บหืม เอาสิ ปั๊บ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  อุ๊ย เป้งอู้แรงอยู่นะ ทำเล่นไปแรงอยู่นะเออ ปั๊บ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 ยิงทัวยิงทัว ยิง missile ไอฟิวไม่ใช่ G ไม่ G กูจะ G N ฟิลอย่างเดียวเลย Solar Void in my head ไม่โดนไม่โดน Shadow ไอเงาเอ้ย เคาน์เตอร์แม่ง อะไรเหี้ยนี่มันอะไรนักหนาไอ้เฮียโพวิเดนนี่ เอ้ยไม่โดน มาตอนนี้อุ้ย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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว นี่แน่ถ้าเธออยากเป็นนกเอาแตก บอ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 ยิงบีมใหญ่ใส่ ตัวอะไรอ่ะ This is dark matter อืม Solar Void in my head ไม่แน่ กูไม่เป็นละเชี่ย ทำลายลิต้า เจอหน่อย แล้วจะยังตอนนี้ตอนนี้ของ Narrative เนาะตัวที่ยังไม่เคยยังไม่เคยเปิดได้นะก็จะมีตัวของเอ่อชินันจูสีขาวเนาะแล้วก็ตัวของตัวของเอ่อเฟเน็กอันนี้ไม่เคยได้เลยเปิดยากเปิดยากชิบเป่งเลยเว้ยกว่าจะได้ตัวของเฟเน็กหรือพวกอะไรพวกนี้มา เฮ้ยยิง beam โล่ใส่จังหวะที่เผลอ ยิงทัว ไปเลย Turn up in the wisdom by the song the I want เฮ้ยไอ้ชาไอ้ชา ไอ้นี่แหละไอ้ต้นกำเนิดที่ทำให้ กูต้องพลัดพรากจากลิต้า สารชั่ว ตายซะมึง นี่โคตรเท่ อะโอ้ยโอ้ย Solar Void in my head we the combat we blade สำหรับตัวของไอ้ ไม่รู้สิ ในของ Narrative เนาะผมก็ ค่อนข้างนานมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็ว่าจะกลับไปดูอีกรอบนึงก่อน น่าสนุกดี มาเรามาต่อกันอีกตานี้ดีกว่าครับผมมาคราวนี้เราไปหนึ่งหนึ่งดีกว่าเนาะ บ้าบ้าบ้าขอบคุณจ้าขอบใจขอบใจว้าว เซอร์ไพรส์สุดๆเลย โอ้ยยังมีอีกเหรอง่ายอะไรกูเยอะแยะเนี่ยถามจริง อ่าจัดไป อ่ะขอบใจสำหรับเพชรละกัน มาแล้วหนึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งมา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  ภาพ เพลงเข้าไป ยัง เออ เจอคิระยามาโตะ
効果を開始してください。
<coughs> ฮัชชะฮัชชะ หุ่นของฝั่งผมแล้วก็จะเป็นตัวของ Narrative ซี แพ็ค เหมือนเดิมนั่นแหละและฝั่งโน้นก็จะเป็นตัวของกันดั้ม มันชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมไปแล้วอะแต่เคย cast นะเคย cast ตัวตัวเคย cast ไอตัวนี้อยู่ มันชื่ออะไรวะ Astaroth อ่า Astaroth Origin จำได้จำได้จำได้ละจำได้ละ หนึ่งในหุ่นทั้งเจ็ดสิบสองเครื่อง หุ่นคีโมเอ้ย ว้าวแบบ <laughs>
頑張ってくださいね。
คิดว่าผมชนะได้ปะคิดว่าผมชนะได้ปะผมว่าผมงัดกับมันได้เว้ยไอ้นั่นอะแค่ไม่ไม่เข้ามาใกล้ก็พอละ จังหวะนี้พุ่งเข้ามาเป้งเข้าให้เสียหลักเสียหลักอ้าว เสียหลัก <laughs> เสียหลักกูนี่แหละเสียหลัก เอื้อ ครบห้าฮิตครบครบห้าฮิตมันจะนี้นี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ามาละเออนั่นๆล้วงหลังกูด้วยโอ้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 ฟันยับเลยฟันยับเลย ปั๊บปั๊บปั๊บ อุ้ย อุ้ยยาอุ้ยยา ปั๊บปั๊บแม่ง ฟ้าแม่งประทานให้กูมาเจอกับพวกปีศาจอีกแล้วนี่สวนอุ้ย สวนกลับมาอีกไอเชียนี่ นี่แน่ บีมใส่คลื่นมนตาคลื่นพลัง เอ้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโหดไปมันโหดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เลยแล้วไม่เลยขอตัดจบแค่เพียงเท่านี้ครับ